ยายทำอะไร
ตะหมาก
กินข้าวเสร็จแล้วก็ตามด้วยของหวานเหรอ
<laughs>
ของหวานคืออะไรคุณยายโชว์สิ ของหวานมีอะไรมั่ง
มีหมากมีพลู
ไม่กินไม่ได้เหรอ
บ่ส้มปาก
ทำไมมันจะลงแดงเหรอคะ
เปรี้ยวปาก
มันเปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากก็กิน ขนมไปสิ
ขนมเปรี้ยวเก่า
กินทำไมหมาก
กินซื่อๆแหละ
โอ้โห ยาเสพติดนะเนี่ย มันคือยาเสพติดนะแม่
สร้างมัน
แม่ติดยาเสพติดนะเนี่ย ดู ต้องกินของคาวแล้วก็ต้องกินของหวาน นี่คือของหวานคุณนายแม่นะคะ ดู วันหนึ่งกินกี่คำ
โง่
นับไม่ถ้วน ไม่งั้นก็ลงแดงใช่ไหม
บ่ได้นับ บ่ได้นับมันก็บ่แดง
ไม่ลงแดงแต่ทุรนทุรายเหรอ <laughs> แต่จะทรมานทุรนทุรายใช่ไหม เอากินตำหมากกินแล้วก็เคี้ยวหมากก็จะพาไปทำสวน ทำสวนได้ไหม มีแรงไหม
บ่ เซาเฮ็ดแล้ว
เอาเซาเฮ็ดอีกแล้ว
เมื่อย
เอาเซาเฮ็ดได้ยังไง ยังไม่ได้เซากินเลย กินยังกินอยู่จะไปเซาเฮ็ดได้ยังไง
หาไว้หลาย
กินได้ก็ต้องเฮ็ดได้ตัว
หาไว้แล้ว
หาไว้แล้วเหรอ หาไว้เท่าไหร่ เหลือหาไว้เท่าไหร่
200-300
200-300 โอ้โห 200-300กินได้กี่วัน
จักไว้ซื้อหยัง
กินจนตายเลยเหรอ 200-300อ่ะ มั่วแล้ว
ไว้ซื้อหยังเนาะอิหยังก็ปลูกกินเองไปซื้อหยัง
มั่วแล้ว ไอ้ยังก็ปลูกกินเอง
หมากพลูก็ไว้ซื้อ
หมากพลูแล้วใครซื้อให้
เขาทานมา
เขาทานมาด้วย <laughs> ใครทานมา
วัด
เขาทานมาด้วย เอา ของหวาน ของหวานเขา ของหวานเขา ไม่กินไม่ได้นะคะ ไม่กินเดี๋ยวจะอารมณ์หงุดหงิด ไม่ได้กินอารมณ์หงุดหงิดนะคะ ฟาดงวงฟาดงา ถ้าเกิดไม่ได้เคี้ยวหมากก็จะฟาดงวงฟาดงา ก็ต้องให้เขาเคี้ยวนะคะ โอเค ถ้าเกิดได้กินหมากก็จะยิ้มหวานๆใช่ไหม จะอารมณ์ดี ถ้าเกิดไม่ได้กินหมากก็จะ งุ่นง่านหน่อย พูดก็ผิดหูไปหมดอะไรเงี้ย เนี่ยมีการกลืนน้ำลายด้วยนะ ยังตำไม่เสร็จเลยกลืนน้ำลายด้วย กลืนน้ำลายรอ อร่อยจังเลยนะ น่าจะอร่อยนะ โอเคค่ะ นี่คือของหวานคุณยายนะคะ ตะกร้าหมาก โชว์ตะกร้าหมากเลยสิ สีชมพูด้วยนะ ตะกร้าหมาก โอ้โห สีม่วงด้วย
ยาดม
มียาดมด้วย ตะกร้าหมากน้อย อันนี้คือ แล้วเขามีตะกร้าหมากใหญ่เขาอีกนะ อยู่ที่บ้าน อันนี้คือสำรองแบบว่าเดินทางอะไรเงี้ย ก็จะใช้แค่นี้นะคะ
ก็ ตามมาไงมีทุกอย่างเลย
ตะกร้าหมากใหญ่จะมีทุกอย่าง
มีมีดมี
มีมีด มี ยา มียาดม
ยาดม
ยาลม ยาหม่อง
มี
มีอะไรอีก
ทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย
มีตัดเล็บ
เสื้อเนี่ย เสื้อเอาทิ้งได้แล้วมั้งเสื้อเนี่ย
มันต้องใส่มวนอยู่
<laughs> ทำไมถึง ไม่ไว้หน้าลูกสาวเลยเนี่ยลูกสาว ลูกไม่ให้ไว้หน้าเลยเดี๋ยวดูสิดูใส่เสื้อดูสิยังกับคนเก็บขยะแม่เอ้ย
สร้างหัว
แม่จะไปเก็บขยะที่ไหนคะ
เก็บในสวนเนี่ย
เก็บในสวนเหรอ ดูซิดูใส่เสื้อผ้าดูซิ ว่าตัวเองเซ็กซี่เหรอเนี่ย <laughs> ว่าตัวเองเซ็กซี่ใช่ไหม เออ
ดีก็ว่าถอดเสีย
เอาดีแต่ไม่ถอดเสื้อถอดไม่ได้ถอดถ่ายไม่ได้แม่ถ้าถอดเสื้อถ่ายไม่ได้ Facebook เขาไม่ให้ลง
เออ อาจารย์เต
เอาก็เอาตรงปากมีอะไรอะตุงตุงอะมีอะไรตุงตุงอีกอะ
ยาสีขาว
อะโชว์ซิยาสีแก้วอ่ะฮือน่าเกลียดมากเลยแม่ ทำไมถึงแม่ทำแบบนี้ ทั้งหมากทั้งยาเลย เสพติดล้วนๆเลยนะแม่ นี่คือสิ่งเสพติดนะแม่
สร้างหัวเดี๋ยว
นี่คือกิเลสล้วนๆเลยนะแม่เนี่ย
บ่ได้อันไปเดือดร้อนผู้ใด
ไม่เดือดร้อนใครอีกโอเคโอเคก็เคี้ยวไปเหอะเท่านั้นก็ โอเค
บ่ได้อันคือคนสูบยา
อ่ะยิ้มหวานยังได้กินหมากแล้วยิ้มหวานยังอันแน่ ยิ้มหวานเลย
เป็นบ้ามันตกใช่ถูกเนาะ
เป็นบ้ากับพวกถ่ายคลิปเขาบอก